เอ่อคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีเอ่อโอนรถย้ายเล่มเปลี่ยนทะเบียนนะครับเอ่อข้ามจังหวัดนะฮะ นะครับในในในคลิปนี้ก็จะเป็นเอ่อจากกรุงเทพย้ายเข้าสุพรรณนะครับ ก็คือปลายทางเป็นสุพรรณนะฮะก็วิธีย้ายเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะฮะหลังจากที่เราซื้อขายรถแล้วนะครับ ก็เป็นพวกเอ่อเอกสารนะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมนะฮะมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ บัตรประชาชน คนซื้อคนขายนะครับสองหนังสือมอบอำนาจนะฮะหนังสือมอบอำนาจก็ให้ให้คนขายเซ็นมาให้เรานะครับ แล้วก็ชื่อเราเป็นชื่อมอบอำนาจนะครับ แล้วก็ แบบคำขอ โอนและรับโอนนะครับ แบบคำขอโอนและรับโอนนะครับ ก็อันนี้ก็หาได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็แบบคำขออื่นๆแบบคำขออื่นนี่ก็ ไปขอที่ขนส่งนะครับผม แล้วก็เล่มทะเบียนรถยนต์นะครับ ที่เราจะโอนนะครับ ที่เราได้มาที่เราซื้อมาแล้วนะครับ เมื่อเอกสารครบแล้วนะฮะก็กรอกข้อมูลนะฮะกรอกให้ละเอียดเลยนะครับกรอกให้ให้ทั้งหมดเลยนะกรอกให้ทุกช่องนะครับ ให้ครบนะฮะแล้วก็ส่วนเรื่องของลายเซ็นเนี่ยสำคัญมากนะครับ ไม่งั้นมันจะผิดพลาดนะฮะลายเซ็นถ้าในบัตรประชาชนเซ็นยังไงนะฮะตรง ที่กรอกข้อมูลในใบทุกอย่างนะครับ ต้องมีลายเซ็นเหมือนกันทั้งหมดนะฮะเซ็นสองก็ต้องมีลายเซ็นทั้งสองอันนะครับ หรือจะเขียนชื่อก็ต้องเป็นชื่อทั้งสองอันนะครับ ไม่ใช่อันหนึ่งชื่ออันหนึ่งลายเซ็นอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมผมโดนมาแล้วนะต้องไปตามแก้ลายเซ็นมันจะวุ่นวายนะครับ จากนั้นทำไงต่อนะฮะจากนั้นเมื่อเราเราเซ็นครบแล้วนะครับ เอาเอกสารไปยื่นที่กรมขนส่งนะฮะ อันนี้วิธีของผมก็คือผมไปที่ปลายทางเลยนะครับ ไปที่ปลายทางเนี่ยวันแรกไม่ต้องเอารถไปนะครับ เอาเอกสารไปยื่นก่อน เพื่อที่จะทำเรื่องโอนย้ายกรุงเทพมายังสุพรรณนะครับ ก็ใช้อะไรบ้างก็ใช้เอกสารทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ยื่นให้เขาไปนะฮะ จากนั้นก็เสียเงินทั้งหมดก็ ห้าสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็กลับบ้านรอ สาม วันนะครับผม เมื่อผ่านไป สาม วันนะครับ เราก็มาที่ขนส่งอีกทีนึงอ่าทีนี้ก็ขับรถมาด้วยนะฮะ เอารถมาด้วย เอารถมาทำไม เอารถมาตรวจสภาพครับผม ตรวจสภาพเขาก็อ่าก็เอาไอ้ใบ ห้าสิบห้า บาทนะครับไปยื่น เขาก็จะให้บัตรคิวการตรวจสภาพมา เราก็เอาขี่รถเข้าไปตรวจสภาพ นะครับ ตรวจสภาพเสร็จแล้วก็ไปชำระเงินค่าพรบภาษีใหม่นะครับของป้ายใหม่นะครับผม รอบนี้ผมเสียไปเอ่อหนึ่งพัน หนึ่งพันประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทนะฮะ รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดอ่ะมัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ประมาณนั้นไม่แพงนะครับ ก็มันมันต่ออายุจากของเดิมมาก็คือไปหมดเท่ากับแผ่นป้ายเดิมนะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็แค่มาเปลี่ยนทะเบียนเฉยๆนะครับ เมื่อเสร็จอ่าเสร็จจากตรงนี้ตรวจสภาพเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาไปยื่นนะครับเอาเอกสารไปยื่น ยื่นชำระเงินชำระเงินเสร็จแล้วเขาก็ทางขนส่งอ่ะเขาก็จะให้เอกสารเรามาอีกใบหนึ่งนะครับ ก็คือเพื่อให้รอมารับป้ายนะครับ ในนั้นเขาก็จะปั๊มเบอร์โทรมาไว้ให้เราโทรเช็คว่าป้ายจะมาวันไหน ป้ายจะมาหรือยังนะฮะ ของผมใช้เวลาไปประมาณสองสัปดาห์นะครับ แล้วผมก็ไปรับนะฮะ เมื่อไปรับเราก็เอาป้ายนั้นนะนะครับ กับแผ่นป้ายทะเบียนอันเดิมนะครับ ไปยื่นที่ขนส่งนะครับ แล้วก็รับป้ายใหม่นะครับ ต ถ้าท่านไม่ได้ถอดไปจากบ้านนะครับไปถอดที่ขนส่งทางขนส่งเขาก็จะมีเครื่องมือในการถอดให้ยืมอย่างเช่นประแจไขควงอะไรพวกนี้นะครับที่ขนส่งสุพรรณนะเขามีให้ยืมนะครับจากนั้นก็เอาป้ายนะครับไปไปยื่นแล้วก็เปลี่ยนกลับมาใส่ของเราเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับแค่นี้เองง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับประหยัด เงินในกระเป๋าแต่ไม่ประหยัดเวลานะครับผมเสียเวลาค่อนข้างเยอะนะถ้าเอกสารผิดนะครับแล้วเจ้าของรถไม่อยู่อันเนี้ยบรรลัยเลยนะฮะก็คือต้องไปตามเซ็นเหมือนกันใหม่นะฮะถึงบอกว่าเซ็นลายเซ็นที่บัตรประชาชนยังไงนะครับเอกสารทุกอย่างก็ต้องเหมือนกันนะฮะเซ็นในเอกสารยังไงที่บัตรประชาชนก็ต้องเหมือนกันนะครับทุกใบจะต้องเป็นลายเซ็นที่เหมือนกันนะฮะถ้าเป็นชื่อก็เป็นชื่อเหมือนกันถ้าเป็นลายเซ็นก็เป็นลายเซ็นเหมือนกันอย่างเงี้ยฮะอย่าอย่าผิดเพี้ยนไปนะครับไม่งั้นมันจะวุ่นวายนะครับผมอันนี้ก็มันก็ง่ายและสะดวกรวดเร็วนะฮะก็สามารถทำกันได้นะครับผมนะถ้าข้อมูลตกหล่นตรงไหนก็ติชมกันมานะครับผมนะอันนี้ก็คือประสบการณ์ที่ผมไปเจอมามาเล่าให้ฟังนะครับ นะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ